สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง Lalin and Lalin นะคะ หรือไม่ก็เป็นภาษาไทยตรงกลางก็คือลลินและลลินนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นก็คือคนรวยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้ฉันถูกหวยหนึ่งเก้า เก้าละเอ้ยไม่สิอะไรนะ ห้าสิบล้านบาท นี่เงินฉันที่บ้านฉันก็มีเงินอีกเยอะอยู่ฉันพาไปดูนะ ถึงแล้วก็จะเดินทางมาได้ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย บ้านฉันอยู่ทะเลเลย เนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาไปดู นี่ไงเงินฉันเยอะมากเลย ถูกหวยตั้งห้าสิบล้าน แล้วก็มีเงินที่ฉันเก็บเก็บตรงนี้ก็มี ฉันรวยมากเลยนะเธอรู้ไหม เงินฉันเยอะมากเลย นี่นี่นอนทับเงินเลยเงินฉันเยอะมากเลย รวยนะ ฉันรวยมากเลย นี่มีเงินเศษเศษด้วย ฉันรวยไหมล่ะ ขอเก็บบ้านก่อนละกันเอาเงินไปไว้ตู้เซฟ เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เงินฉันเก็บเสร็จแล้ว นี่เงินฉันเก็บเสร็จแล้ว เยอะเหมือนกันเลย เยอะมาก เฮ้ย ขอไป หิวจังเลย ไปกินอาหารเล่นดีกว่าไอ้ไปทานอาหารดีกว่า ขอจัดตรงนี้ให้เป็นโซนอาหาร ฉันว่าฉันจะเอาเงินเก็บไว้ ฉันจะเอาเงินเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนเอาไปเก็บที่ลับฉันไม่บอกหรอกก็คือเอาออกนั่นเอง ฉันอาจจะไม่ได้เอาไปเก็บ ฉันอาจจะเอาออกนี่ขอเคลียร์ก่อนนะอึ๊บ อ้ายเงิน จึ๊บ โอเค เคลียร์หมดแล้ว ตอน แค่ตู้เซฟก็มีเงินเยอะแล้ว ขอไปเอิ่มเอาเอาอาหารเยอะๆมาวางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ฉันก็ไปซื้อ ฉันเพิ่ง เอ้ยไม่สิ ฉันไป ฉันก็ทำอาหารแล้วก็เอาไว้ไว้ไว้ นี่อาหารเยอะเลย ขอกินพิซซ่าละกันนะ แป๊บนึงนะ พิซซ่าอร่อยมากเลยอ่ะ อืม กิน อันนี้งำงำงำแซนด์วิชใช่ไหมงำงำนี่ กินเอาออกไม่ใช่งำงำงำ จึ๊บ แล้วก็จะกินแฮมเบอร์เกอร์ งำงำอร่อยมากเลยอะกินให้หมดเลย ขอไปเดินขอไปเล่นน้ำก่อนแล้วกันนะ อืม ฉันน่ะ เพิ่งไปซื้อมาใหม่ก็คือ แน่ซื้อเรือมาใหม่เออ อู้อะไรอ่ะ ว่าไปตรงนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ ว้าว ไหนลองขี่สิ ของใครเนี่ยอุ้ย ฉันขี่ไม่เป็นนะ ถูก เอ้าเขาล็อกเหรอไม่เป็นไรเราก็จะเอิ่มอะไรนะเป็นอันนี้ของเรา วิ่ง ไหนเออ ขอเอาความเร็วสุดแล้วกันนะ วิ่ง สนุกจังเลยสนุกจังเลย เอาจอดไว้ก่อน จึ๊บ สนุกจังเลย วันนี้สนุกมากเลยฉันถูกหวย ฉันดีใจมากเลย นี่ เย้ ดีใจมากเลยอะที่ฉันถูกหวย ว้า นี่ฉันซื้ออันนี้มาด้วย นี่ ว้าว โอ้อะไรอ่ะน่าสนุกมากเลย ขอนอนพักสักหนึ่งชั่วโมงดีไหม ขอนอนไปก่อนละกัน ขอ วิ่งเล่นดีกว่า วิ่ง สนุกมากเลยวันนี้ ฉันดีใจมากเลยเดี๋ยวขอ ไป ขอไปเล่นข้างนอกแล้วกัน วิ่งเล่นดีกว่า วิ่ง สนุกจังเลย ตรงนี้ก็อากาศเย็นจังเลยเย็นสบายมากเลยอะ ว้าว รวยมากเลย วิวดีใจจังเลยโอเคก็จบเป็นที่แล้วนะคะ เอิ่มที่คนละครสั้นก็คือคนรวยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย นี่